สวัสดีครับ วันนี้มีช่างหลายท่านนะครับ ก็ สอบถามเรื่องมอเตอร์นะครับ ที่ สตาร์ทไม่ออกกระแสสูงนะครับ ก็ มาแชร์ประสบการณ์นะครับ ในเรื่องของมอเตอร์ อาจจะเป็นมอเตอร์ split phase มอเตอร์หรือ capacitor มอเตอร์นะครับ ที่หลายช่างไปซ่อมแล้วเจอนะครับ แล้วก็โทรหา นะครับ แล้วก็ไลน์ทักมาหานะครับ หรือมาในนามเพจนะครับ ทีนี้ไอตัวมอเตอร์นะครับ ตัวนี้ยกมอเตอร์ split phase มอเตอร์ให้ดูนะครับ หรือมอเตอร์ที่ใช้ capacitor นะครับ อาจจะเป็นไดน้ำปั๊มน้ำอะไรต่างๆนะครับ หรือปั๊มลมต่างๆนะครับ ไอตัว มอเตอร์ capacitor นะครับสตาร์ทมอเตอร์นะครับ ก็ เพื่อเพิ่มแรงบิดให้มอเตอร์นะครับ เพื่อให้ มอเตอร์นั้นสามารถที่จะออกตัวได้นะครับ แล้วก็มีแรงบิดที่สูงขึ้นนะครับ เหมือนที่ใช้กับมอเตอร์ปั๊มน้ำ มอเตอร์ที่ใช้กับปั๊มลมต่างๆนะครับ ที่เป็นมอเตอร์ capacitor นะครับ ตัวมอเตอร์เองนะครับ ก็จะมีกำลังวัตต์แต่ละตัวไม่เหมือนกันนะครับ ค่ากระแสไม่เหมือนกันแรงดันนะครับ ถ้า วันนี้จะพูดถึงในเรื่องของมอเตอร์ split phase มอเตอร์นะครับ ที่ออกตัวไม่ได้ และก็เรื่องของ มอเตอร์ที่ใช้ capacitor นะครับ ถ้า capacitor เสื่อมสภาพนะครับ ก็ ทำให้มอเตอร์สตาร์ทออกตัวไม่ได้นะครับ ก็ทำให้กระแสสูงนะครับ แล้วก็ส่งผลให้ตัวเบรกเกอร์ที่คุมมอเตอร์นั้นตัดนะครับ เคสนี้นะครับ ถ้าเราวัดขดลวดต่างๆหมดแล้วนะครับว่า ตัวมอเตอร์นั้นใช้งานได้ ขดลวดทั้งสองขดมีขด run และขดสตาร์ทนะครับขด run จะมีค่าความต้านทานที่น้อยกว่านะครับ ขดสตาร์ทจะมีค่าความต้านทานที่มากกว่า และเป็นขดเล็กกว่า เป็นขดลวดที่เล็กกว่า และก็พันรอบได้ เยอะกว่านะครับ ก็มีค่าความต้านทานที่สูงกว่า ส่วนขด run เป็นขดลวดที่โตกว่า นะครับ และก็มีค่าความต้านทานน้อยกว่า พันรอบที่น้อยกว่านะครับ ตัวนี้จะยกตัวอย่างให้เราดูว่ามอเตอร์ที่ใช้1เฟสนะครับ ความถี่ 50 เฮิรตซ์นะครับ โดยค่าวัตต์จะอยู่ที่ 1,450 นะครับ ตัวนี้นะครับ ทีนี้ บางท่านไปเจอนะครับ มอเตอร์ที่เป็นตัว ถ้าตัวแกนของมอเตอร์ตัวนี้นะครับ หรือเพลา หรือโรเตอร์ที่ช่างจะเรียกกันนะครับ ก็คือส่วนนี้นะครับ ที่ส่วนนี้นะครับ ก็เป็นส่วนนี้ ตัวนี้เขาเรียกไอตัวโรเตอร์นะครับ คือแกนเพลาที่จะไปใช้งานนะครับ อาจจะไปหมุนไอตัว ตัวสายพานนะครับ เพื่อเป็นในปั๊มลมในอะไรต่างๆนะครับ หรือไปหมุนไอตัวใบพัดน้ำต่างๆนะครับ ก็เอาไปใช้งานตัวนี้นะครับ ถ้าแกนตัวนี้ฝืดนะครับ แล้วก็สตาร์ทไม่ออกนะครับ ให้ช่างนะครับ ทำการ ฉีด ตัวน้ำมันครอบจักรวาลหรือเรียกว่าโซแนกนะครับ ฉีดเข้าไปก่อนนะครับ ถ้าฉีดเข้าไปแล้วตัวนี้หมุนได้นะครับ สนิมเกิดการ ละลายเกิดการหลุดออกนะครับ ก็หมุนได้โดยเราใช้มือหมุนนะครับ ถ้าหมุนได้ปกติแล้วลื่นนะครับ มอเตอร์ก็จะออกตัวได้ แต่ถ้าเราฉีดไปแล้วไม่หมุนนะครับ ไม่ออกยังฝืดอยู่ ให้เราถอดน็อต4ตัวที่อยู่ นะครับ มอเตอร์บางรุ่นก็จะมี ข้างหน้า4ตัวข้างหลัง4ตัวนะครับ ให้ถอดออก แล้วเราก็ไปดูที่แบริ่งข้างในนะครับ เดี๋ยวผมจะทำวิดีโอต่อไปเรื่องของการถอด นะครับ ถอดประกอบมอเตอร์ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ให้เรารื้อตัวนี้ออกนะครับรื้อออกแล้วก็มันก็จะมีแบริ่งที่อยู่ข้างในตรงนี้ แบริ่งก็จะเป็นแผ่นเหล็กบางๆนะครับ เป็นโค้ง เป็นรูปโค้งนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูใน EP ต่อไปนะครับ ให้เราเข้าใจตัวนี้ก่อนนะครับ ทำความสะอาดเสร็จปุ๊บลูกปืนถ้ามันฝืดมันไม่ลื่นมันเหนียวก็เปลี่ยนใหม่นะครับ แล้วก็ทำให้ตัวไอ้โรเตอร์หรือเพลาตัวนี้หมุนได้ก่อน นะครับ เมื่อหมุนตัวนี้หมุนได้ปุ๊บ เราก็ใช้ clamp on meter จับไปที่สาย ใดสายหนึ่งนะครับ ของตัวที่จะจ่ายไฟเข้ามอเตอร์นะครับ ถ้าเป็นไฟ1เฟส2สายก็คือ line กับ neutral ให้เราคีบเข้าไปเลยนะครับ1เส้นนะครับ จะคีบขาออกหรือขาเข้าก็ได้นะครับ กระแสไหลออกเท่ากระแสไหลเข้านะครับ ก็คือคีบสายลายปุ๊บได้0 จุดสมมุติเครื่องนี้จะได้ที่ 2.9 แอมป์นะครับ กระแสไหลออกก็จะต้องได้เท่ากับ 0.9 แอมป์ไอ้ 2.9 แอมป์เท่ากันนะครับ ให้เราอย่างนี้นะครับ แต่อย่าไปคลีบที่ 2 เส้นนะครับ ถือว่าคีบไม่ถูกนะครับ ให้คีบที่ 1 เส้นนะครับ ในไฟ 1 เฟส 2 สายนะครับ ก็คือมี line กับ neutral นะครับให้คีบตามนี้ ส่วนการรื้อประกอบจะเป็นคลิปวิดีโอถัดไปนะครับ ทีนี้ถ้า เป็นมอเตอร์ที่ใช้ capacitor นะครับ ที่มันจะมีอยู่ข้างๆตัวนี้ นะครับเขาเรียกว่ามอเตอร์ capacitor สตาร์ทมอเตอร์นะครับ ที่เป็นตัวนี้นะครับ ก็จะต่อเข้ากับในวงจรตัวนี้นะครับ เพื่อเพิ่มแรงบิดของมอเตอร์ให้สูงขึ้นนะครับ ถ้าเกิดตัวนี้เสื่อมสภาพนะครับ หรือช็อตหรือไหม้ หรือขาดไปนะครับ เราก็เช็คโดยจะไปดูที่วิดีโอถัดไปนะครับ หรือ EP ถัดไปว่าเรื่องการตรวจ capacitor สตาร์ทมอเตอร์ หรือตรวจ capa นะครับ จะตรวจวิธียังไงมี 3 ขั้นตอนนะครับ ตรวจเช็คว่าขาดช็อต ใช้งานได้นะครับ ก็จะไปอยู่ใน EP ต่อไปนะครับแต่ตัวนี้นะครับ ก็มีอะไรสอบถามก็ให้สอบถามมาทาง เพจหรือช่อง YouTube ก็ได้นะครับ ความรู้เรื่องนี้นะครับ แต่ละเรื่องจะเอาลงไปในตัวนั้นนะครับ ก็จะทำตัวนี้ให้ดูนะครับ มันจะอยู่ในส่วนของหนึ่งมอเตอร์ที่ใช้ capacitor นะครับ ส่วน split plate มอเตอร์ก็ไม่มี capacitor นะครับ ก็จะมีกด run กดสตาร์ท แต่มอเตอร์ capacitor มาด้วยก็จะมีกด run กดสตาร์ทเหมือนกันนะครับ ให้เราเข้าใจตรงนี้นะครับ ก็พยายามที่จะเอาความรู้นะครับ มาแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนช่างนะครับ หลาย ๆ ท่าน หลายคนได้เข้าใจเรื่องนี้นะครับ คือถ้ามอเตอร์เกิดเสียงหึม สมมุติเราวัดกระแสของมอเตอร์กินที่ 2.2.9 นะครับ แต่เราวัดได้ 2.9 3.0 4 แอมป์ แล้วก็มากขึ้นเรื่อยๆ โดยที่มอเตอร์นั้นเกิดเสียงหึม ก็คือตัวโรเตอร์ตัวแกนตัวนี้ไม่หมุนนะครับ แต่ไฟจ่ายเข้าปกติก็เกิดเสียงหึมเกิดขึ้น ตัว overload relay ก็จะตัดนะครับ ตัว overload ไอรีเลย์นะครับ ที่อยู่ด้านท้ายของ magnetic ก็ตัดเบรกเกอร์ก็ตัดนะครับ ให้เราสันนิษฐานได้เลยว่าถ้าเกิดแกนตัวนี้ไม่หมุนนะครับ ก็คือ โรเตอร์หมุนไม่ได้นะครับ เกิดการผลักไม่ได้ เราก็ต้องทำความสะอาดแกนนี้ก่อนนะครับ จะเป็นมอเตอร์ไหนก็ช่าง ที่จ่ายไฟเข้านะครับ เราต้องเข้าใจตัวนี้ นะครับ เพื่อ ให้แกนหมุนก่อน ถ้าแกนหมุนแล้วนะครับ มอเตอร์ยังไม่ออก ให้ไปเช็คที่ capacitor นะครับสตาร์ทมอเตอร์ ทีหนึ่งนะครับ หรือไปเช็คที่ขดลวดอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ขั้นตอนจะเป็นไปตามนี้นะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์นะครับ ให้ ได้แชร์ประสบการณ์ ได้แชร์ความรู้นะครับ ให้เพื่อนช่าง นะครับ ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับ ในเรื่องของมอเตอร์นะครับ หรือจะมอเตอร์หลาย ๆ มอเตอร์ที่มาแชร์ประสบการณ์กันนะครับ ก็ฝากติดตาม EP ต่อไปนะครับ ก็จะถ้ามีเรื่องไหนอยากให้ บรรยายหรืออยากให้ ทำความเข้าใจให้กระจ่างขึ้นนะครับ เพื่อแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนช่างเรานะครับ ก็ คอมเมนต์มาได้นะครับ แชร์ประสบการณ์นะครับ เรื่องของมอเตอร์วันนี้จะไว้เท่านี้นะครับ เดี๋ยว EP ต่อไปจะถอดแล้วก็ รื้อให้ดูว่ามอเตอร์มีส่วนไหนบ้าง และก็จะวัดขั้ว ของมอเตอร์ให้ดู เช็คค่าความต้าน เช็คขดลวดขาดไม่ขาดนะครับ EP ต่อไปในตัวมอเตอร์แต่ละตัวนะครับ ครับผมวันนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามสวัสดีครับ